ลองจินตนาการดูนะครับ อีกเพียง สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า โทรศัพท์ในห้องปฏิบัติการลับของกองทัพดังขึ้นพร้อมข้อความสั้นๆ ที่ทำให้ทุกคนในห้องนั้นหน้าถอดสี การส่งอะไหล่ทั้งหมดถูกระงับ ระบบซอฟต์แวร์ถูกล็อก การอัปเดตทุกอย่างถูกปิดกั้น เครื่องบินรบมูลค่าหลายพันล้านที่คุณภูมิใจนักหนา ในตอนนี้มันไม่ใช่เครื่องบินอีกต่อไปครับ แต่มันคือเศษเหล็กเงียบๆที่จอดรอคำสั่งที่ไม่มีวันมาถึง รถถังใหม่เอี่ยมกลายเป็นยักษ์เหล็กที่ขยับไม่ได้ เพียงเพราะชิ้นส่วนเล็กๆ ชิ้นเดียวที่หาไม่ได้ในประเทศ ขณะที่ข่าวภายนอกพูดถึงสงครามและการคว่ำบาตร คุณทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากมองดูงบประมาณมหาศาลละลายหายไปต่อหน้า นี่ไม่ใช่บทหนังฮอลลีวูดและไม่ใช่เรื่องไกลตัวคนไทยอีกต่อไป มีประเทศหนึ่งที่อยู่กับการถูกปิดประตูใส่หน้ามานานกว่า สี่สิบ ปี จนเขาเรียนรู้วิธีอยู่รอดด้วยเลือดและน้ำตา ประเทศนั้นคืออิหร่าน วันนี้เขาไม่ได้ส่งอาวุธมาให้เรา แต่เขาส่งคำเตือนที่น่าขนลุกที่สุดมาถึงกองทัพไทย คำเตือนที่ว่า อย่าฝากชีวิตไว้กับกุญแจที่คนอื่นเป็นคนถือ ในวิดีโอนี้เราจะไปแกะรหัสบทเรียนที่อิหร่านแลกมาด้วยความเจ็บปวด เพื่อตอบคำถามเดียวที่สำคัญที่สุด กองทัพไทยพร้อมหรือยังที่จะยืนอยู่ให้ได้เมื่อโลกทั้งใบสั่งปิดสวิตช์เรา ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ อิหร่านในตอนนั้นไม่ได้เป็นศัตรูกับอเมริกาเหมือนภาพที่เราเห็นในข่าวปัจจุบันเลยครับ ในทางกลับกัน พวกเขาคือลูกค้าระดับพรีเมียมที่กองทัพสหรัฐยอมส่งมอบเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้นให้ นั่นคือเครื่องบินรบ F สิบสี่ Tomcat มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง อิหร่านในตอนนั้นมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่า ใครก็แตะต้องพวกเขาไม่ได้ เพราะมีพยัคฆ์ร้ายเหล่านี้คอยคุมน่านฟ้าอยู่ แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืนหลังการปฏิวัติปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ความสัมพันธ์ถูกตัดขาด และอเมริกาเริ่มต้นการคว่ำบาตรที่เงียบเชียบแต่โหดร้ายกว่าระเบิดทุกลูก อเมริกาไม่ได้ส่งกองทัพมาสู้กับ F สิบสี่ ครับ แต่เขาแค่หยุดทุกอย่าง คู่มือการซ่อมถูกระงับ ทีมช่างเทคนิคถูกเรียกกลับ และที่สำคัญที่สุด ระบบซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมการยิง และเรดาร์ถูกปิดกั้น เครื่องบินที่แพงที่สุดในโลกในวันนั้น กลายเป็นภาระที่แพงที่สุดในงบประมาณทันที อิหร่านต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เจ็บปวดที่เรียกว่าการกินกันเองของอาวุธ พวกเขาต้องถอดชิ้นส่วนจากเครื่องบินลำที่สมบูรณ์ เพื่อเอาไปปะชุนให้ลำอื่นยังพอบินได้ นี่ถือบทเรียนแรกที่อิหร่านอยากบอกกับไทยครับ ความทันสมัยที่ไม่ได้อยู่ในมือเรา คือความเสี่ยงที่แอบซ่อนอยู่ใต้พรมเสมอ แต่คุณรู้ไหมครับว่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าการไม่มีอะไหล่คืออะไร มันคือปุ่มปิดที่ซ่อนอยู่ในซอฟต์แวร์ที่คุณมองไม่เห็นนั่นเอง คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอาวุธสมัยใหม่ถึงมีราคาแพงลิบหลิ่ว คำตอบไม่ได้อยู่ที่เหล็กหรือเครื่องยนต์เท่านั้นครับ แต่อยู่ที่สมองกลหรือซอฟต์แวร์ที่ควบคุมมันอยู่ ในยุคนี้ อาวุธรบไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรกลอีกต่อไป แต่มันคือคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงที่มีอาวุธติดตั้งอยู่ และนี่คือจุดที่กับดักถูกวางไว้ครับ ระบบเหล่านี้มักมาในรูปแบบของกล่องดำที่เรามองเห็นแต่ภายนอก แต่ไม่เคยเข้าถึงรหัสภายในได้เลย อิหร่านเตือนเราอย่างตรงไปตรงมาครับว่า หลายระบบต้องใช้กุญแจดิจิตอลในการเปิดทำงาน คุณต้องต่อเชื่อมกับเซิร์ฟเวอร์ของผู้ผลิต ต้องรอรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ และต้องมีใบอนุญาตดิจิตอลที่ระบุวันหมดอายุ ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์ทางการเมืองเปลี่ยนไป หรือผู้ขายถูกบีบให้ต้องเลือกข้าง เขาไม่จำเป็นต้องส่งกองทัพมายิงอาวุธของเราให้พังหรอกครับ เขาแค่กดปุ่มปิดจากอีกฝั่งของโลก ในวินาทีนั้น หน้าจอเรดาร์ที่เคยสแกนท้องฟ้าจะดับวูบลง ระบบสื่อสารที่เคยปลอดภัยจะกลายเป็นความเงียบสงัด นี่คือสิ่งที่อิหร่านเรียกว่า ปุ่มปิดที่ซ่อนอยู่หลังบ้าน หากเราไม่สามารถเข้าถึงรหัสผ่าน หรือไม่มีสถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์ที่เป็นของตัวเอง เราก็เป็นได้เพียงผู้เช่าความมั่นคงชั่วคราวเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง แล้วทำไมประเทศไทยถึงต้องกังวลเรื่องนี้เป็นพิเศษ คำตอบอยู่ในภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเดือดระอุรอบตัวเราครับ ทำไมคำเตือนจากอิหร่านถึงพุ่งเป้ามาที่ไทย คำตอบง่ายๆ แต่ฟังแล้วน่าตกใจคือ เพราะไทยคือประเทศขนาดกลางที่ตั้งอยู่ใจกลางกระแสพายุของมหาอำนาจครับ เราอาจจะไม่ใช่เป้าหมายใหญ่ที่ใครต้องการทำลายเป็นอันดับแรก แต่ในสายตาของโลก เราคือตัวแปรสำคัญที่ทุกขั้วอำนาจอยากดึงไปเป็นพวก และนี่แหละครับ คือจุดที่อันตรายที่สุด เพราะเมื่อโลกเริ่มแตกขั้วอย่างชัดเจน ประเทศที่เคยเดินสายกลางอย่างเรา อาจถูกบังคับให้ต้องเลือกข้างในแบบที่ไม่เคยต้องทำมาก่อน อิหร่านมองเห็นจุดแข็งของเราครับ เขาเห็นว่าเราฉลาดที่กระจายแหล่งซื้ออาวุธ เรามีทั้งระบบจากฝั่งตะวันตกและขั้วอำนาจอื่นๆ แต่เขาก็เตือนให้เรามองอีกด้านที่น่ากลัว การกระจายแหล่งซื้อไม่ได้แปลว่าเรากระจายความเสี่ยงได้จริงเสมอไป เพราะถ้าหัวใจของทุกระบบที่เราซื้อมา ยังถูกควบคุมโดยกุญแจที่อยู่ในมือคนอื่น ไม่ว่าคุณจะมีอาวุธจากกี่ประเทศ หากถึงวันที่โลกบีบให้คุณเลือกข้าง แล้วคุณเลือกไม่ถูกใจเขา อาวุธเหล่านั้นจะกลายเป็นอัมพาตพร้อมกัน โดยที่คุณทำอะไรไม่ได้เลย อิหร่านไม่ได้พูดเพราะเขารู้เรื่องไทยดีกว่าเรานะครับ แต่เขาพูดเพราะเขาเคยลิ้มรสชาติของวันที่ประตูทุกบานถูกปิดลงมาแล้ว เขาเห็นภาพอาวุธราคาแพงระยับที่จอดนิ่งเป็นเศษเหล็กด้วยตาตัวเอง และเขาไม่อยากให้มิตรประเทศอย่างไทยต้องเดินซ้ำรอยความเจ็บปวดนั้น คำถามคือ แล้วกับดักของที่แพงเหล่านั้นมันทำงานอย่างไรในรายละเอียด เราจะไปดูความจริงที่เจ็บปวดในส่วนต่อไปครับ เรามักจะถูกทำให้เชื่อครับว่า ของแพงคือของดี และในโลกของการทหาร เรามักคิดว่าการทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อซื้อเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดจากมหาอำนาจ คือเครื่องรับประกันความมั่นคงของชาติ แต่อิหร่านส่งคำเตือนมาถึงไทยอย่างเจ็บแสบว่า อย่าเชื่อว่าของแพงคือความปลอดภัย ถ้าคุณซ่อมเองไม่ได้ ผลิตเองไม่ได้ และเปิดใช้เองไม่ได้ ลองคิดตามนะครับ เมื่อเราซื้ออาวุธราคาหมื่นล้านมา แต่มันต้องการอะไหล่ชิ้นเล็กๆ เพียงชิ้นเดียวที่ผลิตในต่างประเทศเพื่อที่จะทำงานได้ หากวันหนึ่งโลกเกิดวิกฤต เส้นทางขนส่งถูกตัด หรือผู้ขายถูกสั่งห้ามส่งอะไหล่ให้เราด้วยเหตุผลทางการเมือง ในวินาทีนั้น อาวุธที่ทันสมัยที่สุดในโลก จะลดค่าลงเหลือเท่ากับเศษเหล็กทันทีครับ ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ราคาที่เราจ่ายไปในวันแรก แต่อยู่ที่ความสามารถในการทำให้มันยังใช้งานได้ในวันที่ประตูทุกบานถูกปิดลง อิหร่านเรียนรู้บทเรียนนี้จากการเห็นอาวุธที่เขาเคยภาคภูมิใจ กลายเป็นภาระงบประมาณที่หนักอึ้ง เพราะต้องวิ่งหาอะไหล่ในตลาดมืดที่มีราคาแพงกว่าเดิมหลายเท่า และไม่มีใครรับประกันว่าจะใช้งานได้จริง คำถามคือ แล้วกับดักของที่แพงเหล่านั้นมันทำงานอย่างไรในรายละเอียด เราจะไปดูความจริงที่เจ็บปวดในส่วนต่อไปครับ ในโลกของการทหารมีคำศัพท์คำหนึ่งที่ฟังแล้วน่าหดหู่ที่สุดครับ นั่นคือคำว่า cannibalization หรือที่แปลตรงตัวว่าการกินกันเองของอาวุธ ลองหลับตานึกภาพโรงจอดเครื่องบินที่ควรจะเต็มไปด้วยฝูงบินที่พร้อมรบนะครับ แต่ภาพความจริงที่อิหร่านเผชิญ กลับเป็นเครื่องบินหลายลำถูกรื้อชิ้นส่วนออกจนเหลือแต่โครงเหล็กที่ว่างเปล่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะเมื่อประตูการค้าถูกปิด และอะไหล่ใหม่ไม่ถูกส่งมา พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องสละเครื่องบินลำที่สมบูรณ์ลำหนึ่ง เพื่อเอาอะไหล่ไปปะชุนให้อีกสองลำยังพอบินได้ นี่คือความเจ็บปวดที่อิหร่านอยากเตือนเราครับ คุณจ่ายเงินซื้ออาวุธมาด้วยความหวังว่ามันจะปกป้องชาติ แต่สุดท้ายคุณกลับต้องลงมือทำลายของที่คุณซื้อมาเองด้วยมือของคุณเอง เพื่อรักษาความสามารถในการรบที่เหลือเพียงน้อยนิดเอาไว้ ความน่ากลัวของอาวุธสมัยใหม่ คือมันไม่ได้พังทีละก้อนใหญ่ ๆ ครับ แต่มันพังที่ชิ้นส่วนเล็กๆ ที่มีความเฉพาะเจาะจงสูงมาก แค่ขาดซีลยางชิ้นเดียว แผงวงจรแผ่นเดียว หรือเซ็นเซอร์ตัวเดียว ระบบทั้งชุดก็ถูกสั่งหยุดทำงานทันที และในโลกที่การขนส่งถูกตัดขาด ต่อให้คุณมีเงินกองอยู่ตรงหน้า ก็ไม่มีใครกล้าขายอะไหล่เหล่านั้นให้คุณ เพราะเขากลัวการถูกลงโทษจากมหาอำนาจ บทเรียนนี้สอนให้ไทยรู้ว่าจำนวนอาวุธที่เรามีอยู่ในคลังตอนนี้ อาจเป็นเพียงภาพลวงตา หากเราไม่มีสายป่านอะไหล่ที่ผลิตได้เอง เพราะในวันวิกฤต กองทัพอาจจะไม่ได้แพ้เพราะยิงไม่เก่ง แต่แพ้เพราะซ่อมไม่ทัน จนต้องยอมกินกันเองจนหมดกองทัพ แต่เรื่องอะไหล่ยังเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ เพราะยังมีสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แต่มีอำนาจเหนืออาวุธทุกชิ้น นั่นคือกุญแจดิจิทัลที่เราจะไปดูรายละเอียดในส่วนต่อไปครับ ในโลกยุคใหม่ อาวุธที่จับต้องได้อาจไม่น่ากลัวเท่าสิ่งที่มองไม่เห็นครับ อิหร่านเตือนเราว่า จุดอ่อนที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้อยู่ที่แนวหน้า แต่มันซ่อนอยู่ในหลังบ้านของระบบอาวุธทุกชิ้นที่เราซื้อมา นั่นคือกุญแจดิจิทัลครับ อาวุธระดับสูงในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือแม้แต่รถถังรุ่นใหม่ ทั้งหมดทำงานด้วยซอฟต์แวร์ที่สลับซับซ้อน ระบบเหล่านี้ต้องการกุญแจในการเข้าถึงข้อมูล ต้องมีการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของผู้ผลิต เพื่อรับการอัปเดต และต้องมีการยืนยันตัวตนตลอดเวลา อิหร่านแชร์ความจริงที่โหดร้ายว่า ผู้ผลิตสามารถฝังสิ่งที่เรียกว่า ประตูหลัง หรือสวิตช์สั่งตายมาตั้งแต่โรงงานโดยที่เราไม่รู้ตัว หากวันหนึ่งเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้งานจริง แต่ฝ่ายผู้ผลิตเห็นว่าเราเป็นภัยคุกคามต่อผลประโยชน์ของเขา เขาไม่จำเป็นต้องส่งกองทัพมายิงเราหรอกครับ เขาแค่สั่งระงับใบอนุญาตดิจิทัลจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่อยู่ห่างออกไปอีกซีกโลกหนึ่ง ในวินาทีนั้น หน้าจอในห้องควบคุมจะดับวูบ ระบบนำวิถีจะใช้การไม่ได้ และเรดาร์ที่เคยสแกนศัตรูจะมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า อิหร่านย้ำว่า กุญแจดิจิทัลคือสายจูงที่มองไม่เห็น ที่ทำให้ผู้ผลิตมีอำนาจเหนืออาวุธของเราตลอดอายุการใช้งาน หากไทยยังซื้ออาวุธโดยไม่สามารถเข้าถึงซอฟต์แวร์ หรือไม่มีระบบความปลอดภัยไซเบอร์ที่เป็นเอกราช หรือ Sovereign Software เราก็จะเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในกระดาน ที่เขาพร้อมจะเขี่ยทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วทางรอดของอิหร่านคืออะไร เขาเอาตัวรอดจากการถูกล็อกระบบแบบนี้มาได้อย่างไรตลอด สี่สิบ ปี คำตอบอยู่ที่ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า เศรษฐกิจดื้อแพ่ง หรือ Resistance Economy ซึ่งเราจะไปเจาะลึกกันในส่วนต่อไปครับ
ถ้าคุณถามว่าทางรอดจากการถูกปิดประตูคืออะไร อิหร่านจะตอบกลับมาแบบไม่อ้อมค้อมเลยครับว่า resistance economy หรือเศรษฐกิจดื้อแพ่ง แต่นี่ไม่ใช่แค่คำขวัญที่เขียนไว้บนแผ่นป้ายสวยๆนะครับ แต่มันคือวิถีการเอาตัวรอดที่ฝังอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ทุกขั้นตอน อิหร่านสอนบทเรียนที่สำคัญมากให้ไทยครับว่า ความพึ่งพาตนเองไม่ใช่การประกาศบนเวที แต่มันเริ่มจากการซ่อมให้ได้ลึกกว่าที่เคย จากเดิมที่เราอาจจะซ่อมได้แค่หน่วยรบ หรือเปลี่ยนอะไหล่ตามคู่มือ อิหร่านเลือกที่จะยกระดับไปสู่การซ่อมระดับโรงงานและแผงวงจร เขาแกะรหัส หรือ reverse engineering อาวุธทุกชิ้น เพื่อให้เข้าใจถึง ดี เอ็น เอ ของเทคโนโลยีเหล่านั้น ขั้นตอนแรกของพวกเขาคือการแยกแยะครับว่า อะไรคือชิ้นส่วนวิกฤต เขาบอกเราว่าไม่ต้องผลิตทุกอย่างในประเทศให้ได้ภายในวันเดียว แต่คุณต้องรู้ว่าถ้าขาดชิ้นส่วนนี้เพียงชิ้นเดียว ระบบจะหยุดทำงานทันที ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนเครื่องยนต์ หรือแผงวงจรเรดาร์ เมื่อระบุได้แล้ว เขาจะสร้างคลังสำรองแห่งความสามารถขึ้นมา
สิ่งที่น่าสนใจคือ คลังสำรองนี้ไม่ได้หมายถึงการเก็บแค่ตัวอะไหล่เท่านั้นครับ แต่มันคือการเก็บแบบพิมพ์ blueprints วัสดุ เครื่องมือ และมาตรฐานที่ใช้ในการผลิตซ้ำ เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อถึงวันที่ไม่มีใครขายให้เราอีกต่อไป เราจะยังมีแม่พิมพ์ที่สามารถปั๊มอะไหล่ชิ้นนั้นออกมาใช้เองได้ในประเทศ สำหรับกองทัพไทย นี่คือแนวคิดที่ต้องนำมาปรับใช้อย่างเร่งด่วนครับ คือการเปลี่ยนจากการรอซื้อ เป็นการรวบรวมความสามารถในการสร้าง แต่การจะผลิตได้เองนั้น สิ่งที่สำคัญกว่าโรงงานคืออะไร อิหร่านบอกว่าคือคนและเครือข่ายครับ ซึ่งเราจะไปดูในส่วนต่อไปว่า เขาใช้พลังของคนในชาติอย่างไร คุณทราบไหมครับว่าอาวุธยุคใหม่ไม่ได้พังเพราะถูกยิงถล่มด้วยระเบิดลูกใหญ่เสมอไป แต่มันมักจะตายเพราะขาดชิ้นส่วนเล็กๆ ที่เราเรียกกันว่า เส้นเลือดของระบบครับ อาวุธระดับสูงในปัจจุบันมีความซับซ้อนอย่างมหาศาลครับ มันประกอบด้วยชิ้นส่วนนับหมื่นนับแสนชิ้น ที่ต้องทำงานสอดประสานกันอย่างสมบูรณ์ อิหร่านเตือนเราว่าจุดที่น่ากลัวที่สุดคือความเฉพาะเจาะจงครับ อะไหล่เหล่านี้ต้องตรงรุ่น ตรงล็อต และตรงตามมาตรฐานของผู้ผลิตเป๊ะๆ แค่ขาดซีลยางเพียงหนึ่งชิ้น หรือแผงวงจรควบคุมเพียงแผ่นเดียว ระบบป้องกันภัยทางอากาศราคาพันล้าน ก็อาจจะกลายเป็นแค่ก้อนเหล็กที่มองไม่เห็นศัตรูครับ ในโลกที่การคว่ำบาตรถูกใช้เป็นอาวุธ เส้นเลือดเหล่านี้จะถูกบีบเป็นอันดับแรกครับ ต่อให้ไทยมีเงินพร้อมจ่ายมหาศาล แต่ถ้าท่าเรือถูกตรวจเข้ม หรือบริษัทประกันภัยไม่กล้ารับรองการขนส่ง เพราะกลัวโดนลงโทษจากมหาอำนาจ อะไหล่เหล่านั้นก็ไม่มีวันเดินทางมาถึงมือเราครับ
อิหร่านรอดมาได้เพราะเขาเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องห่วงโซ่อุปทานครับ เขาไม่ได้พยายามผลิตทุกอย่างในวันเดียว แต่เขาเริ่มต้นจากการระบุชิ้นส่วนวิกฤต เขาจะตรวจสอบว่าชิ้นส่วนไหนที่ถ้าขาดไปแล้ว ระบบจะหยุดทำงานทันที ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนในเครื่องยนต์เรดาร์หรือระบบสื่อสาร จากนั้นเขาใช้พลังของภาคเอกชนและมหาวิทยาลัยในประเทศ สร้างสายการผลิตอะไหล่วิกฤตขึ้นมาเอง นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับไทยครับ เรามีฐานอุตสาหกรรมรถยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ที่แข็งแกร่ง สิ่งที่เราต้องทำคือการดึงศักยภาพเหล่านี้มาใช้สร้างคลังอะไหล่สำรองที่มีชีวิต เพื่อให้แน่ใจว่าในวันวิกฤต กองทัพไทยจะยังมีเลือดไหลเวียนอยู่ในระบบอาวุธ โดยไม่ต้องขออนุญาตจากใคร แต่การผลิตอะไหล่ได้เองนั้นเป็นเพียงก้าวแรกครับ สิ่งที่ยากกว่าคือการทำให้คนในชาติมีความสามารถระดับวิศวกรที่เข้าใจระบบอย่างถ่องแท้ เราจะไปดูกันว่า อิหร่านสร้างกองทัพวิศวกรขึ้นมาได้อย่างไรในส่วนต่อไปครับ อิหร่านฝากบทเรียนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งไว้ให้เราว่า โรงงานจะไม่มีค่าอะไรเลย ถ้าคุณไม่มีวิศวกรที่เข้าใจระบบอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่ทำให้อิหร่านรอดพ้นจากการถูกคว่ำบาตรมาได้นานกว่า สี่สิบ ปี ไม่ใช่แค่มีฐานผลิตอาวุธครับ แต่คือการสร้างคนรุ่นใหม่ที่เรียนรู้และเติบโตมาจากการถูกตัดขาด เมื่อไม่มีใครสอน เมื่อไม่มีคู่มือส่งมาให้ พวกเขาจึงถูกบีบให้ต้องแกะรหัสอาวุธเหล่านั้นด้วยตัวเอง จนเข้าใจถึงแก่นแท้ สำหรับประเทศไทย เรามีทรัพยากรที่พร้อมอยู่แล้วครับ เรามีมหาวิทยาลัยชั้นนำ มีภาคเอกชนที่เก่งกาจ และมีช่างฝีมือที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก อิหร่านเตือนว่าสิ่งที่ไทยต้องทำคือ การดึงคนเก่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในโครงการระยะยาว ความมั่นคงของชาติไม่ควรเปลี่ยนไปตามกระแสการเมืองปีต่อปี แต่ต้องเป็นแผน สิบ ปีที่ต่อเนื่องและโปร่งใส การสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงขั้นสูงและห้องทดลองที่ทำให้เรากล้าที่จะปรับปรุงอาวุธของเราเองได้ คือหัวใจสำคัญครับ เมื่อเราเริ่มซ่อมเองได้ เราจะเริ่มเข้าใจ และเมื่อเราเข้าใจ เราจะเริ่มพัฒนาต่อยอดได้เอง ใน
ที่สุด นี่คือวิถีทางที่จะเปลี่ยนจากผู้ใช้ที่ต้องคอยขออนุญาตเปิดสวิตช์ให้กลายเป็นนายช่างที่กุมกุญแจความมั่นคงไว้ในมือตัวเองอย่างแท้จริง การสร้างคนอาจต้องใช้เวลา แต่ผลลัพธ์ของมันจะทำให้ศัตรูไม่สามารถตัดลมหายใจของเราได้ด้วยการคว่ำบาตรอีกต่อไป และในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเร็วขึ้นเรื่อยๆ มีอาวุธชนิดหนึ่งที่อิหร่านใช้สมองนำหน้าเงิน จนเปลี่ยนเกมการรบไปตลอดกาล นั่นคือโดรนครับ ซึ่งเราจะไปเจาะลึกกันในส่วนต่อไป ในโลกของการรบยุคใหม่ อิหร่านได้พิสูจน์ให้โลกเห็นถึงสูตรสำเร็จที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังครับ นั่นคือ ลงทุนน้อยแต่ทำให้คู่ต่อสู้ต้องจ่ายมหาศาลเพื่อป้องกัน
เขาไม่ได้ทุ่มงบประมาณไปกับการสร้างเครื่องบินรบราคาแพงเพียงอย่างเดียว แต่อิหร่านเลือกที่จะสร้างโดรนจำนวนมหาศาลขึ้นมาแทน แนวคิดนี้คือการใช้ปริมาณสร้างแรงกดดันครับ เมื่อโดรนราคาถูกจำนวนมากกระจายตัวเข้าสู่สมรภูมิอย่างรวดเร็ว ศัตรูจะตกอยู่ในภาวะที่ต้องเลือกว่าจะปล่อยให้ผ่านไป หรือจะยอมจ่ายแพง ลองคิดดูนะครับ ศัตรูต้องใช้จรวดมิสไซล์ราคาลูกละหลายสิบล้าน หรือใช้ระบบเรดาร์และพลังงานมหาศาล เพื่อจัดการกับโดรนที่ราคาถูกกว่าหลายเท่าตัว นี่คือการบีบให้งบประมาณของคู่ต่อสู้ต้องละลายหายไปกับการป้องกันสิ่งที่มีต้นทุนต่ำกว่ามาก บทเรียนนี้สำคัญมากสำหรับไทยครับ อิหร่านเตือนว่าอย่าหลงเชื่อว่าความทันสมัยเท่ากับความปลอดภัยเสมอไป ความปลอดภัยที่แท้จริง คือความสามารถในการผลิตเอง ซ่อมเอง และเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วเมื่อยามจำเป็น ไทยเรามีข้อได้เปรียบที่ซ่อนอยู่ครับ เรามีฐานเทคโนโลยีโดรนในภาคเกษตรกรรมและพลเรือนที่แข็งแกร่งมาก เรามีคนเก่งที่เข้าใจระบบการบิน การควบคุม และซอฟต์แวร์สื่อสาร หากรัฐสนับสนุนให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างจริงจัง ไทยสามารถพัฒนาระบบนิเวศความมั่นคง ที่เน้นการพึ่งพาตนเอง และมีต้นทุนที่คุ้มค่าได้ เมื่อเราสร้างความได้เปรียบจากสิ่งที่เราทำเองได้ ศัตรูจะไม่สามารถตัดลมหายใจเราได้ง่าย ๆ ด้วยการคว่ำบาตรอีกต่อไป แต่การจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้ เราต้องรู้จักการใช้พลังร่วมจากทุกภาคส่วนในชาติ ซึ่งเราจะไปดูกันในส่วนต่อไปครับ อิหร่านรอดมาได้ไม่ใช่เพราะกองทัพของเขาเก่งเพียงอย่างเดียวครับ แต่เพราะเขาเปลี่ยนทั้งประเทศให้กลายเป็นฐานสนับสนุนกองทัพ บทเรียนนี้สอนไทยว่า ความมั่นคงในยุคใหม่จะฝากไว้กับงบประมาณกองทัพอย่างเดียวไม่ได้อีกต่อไป แต่ต้องดึงพลังมวลชนจากภาคส่วนพลเรือนเข้ามาเป็นแนวร่วมครับ ประเทศไทยเรามีต้นทุนที่สูงมากครับ เรามีมหาวิทยาลัยที่มีวิศวกรเก่งๆ มีภาคเอกชนที่เป็นฐานการผลิตรถยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก อิหร่านเตือนเราว่า สิ่งที่รัฐต้องทำคือการสร้างกติกาที่ชัดเจนและโปร่งใส เพื่อดึงคนเหล่านี้เข้ามาในโครงการความมั่นคงระยะยาวครับ ไม่ใช่แค่โครงการปีต่อปีที่เปลี่ยนไปตามขั้วการเมืองนะครับ แต่อิหร่านเน้นย้ำเรื่องความต่อเนื่อง เขาใช้โรงงานและห้องทดลองในมหาวิทยาลัย เป็นศูนย์กลางการผลิตอะไหล่วิกฤต และซอฟต์แวร์ป้องกันประเทศ เมื่อมหาวิทยาลัยได้รับโจทย์ที่ท้าทาย และเอกชนได้รับงบประมาณที่คุ้มค่า ระบบนิเวศความพึ่งพาตนเองก็จะเกิดขึ้นทันทีครับ ลองนึกภาพกองทัพไทยที่จับมือกับค่ายรถยนต์ในประเทศ เพื่อผลิตชิ้นส่วนอะไหล่รถถัง หรือจับมือกับบริษัทซอฟต์แวร์ไทย เพื่อสร้างระบบป้องกันภัยไซเบอร์ สิ่งนี้จะทำให้เรามีทางเลือกมากกว่าหนึ่งเสมอ ต่อให้มหาอำนาจตัดขาดเราในวันเดียว แต่ถ้าโรงงานในประเทศยังเดินเครื่องได้ ความมั่นคงของเราก็จะยังคงอยู่ครับ
นี่คือสิ่งที่อิหร่านเรียกว่า เครือข่ายความร่วมมือที่หลากหลาย แต่การมีของดีในมืออย่างเดียวไม่พอครับ เราต้องรู้จักซ่อนและกระจายมันให้เป็นด้วย เพื่อไม่ให้ศัตรูทำลายได้ง่าย ๆ ซึ่งเราจะไปดูยุทธศาสตร์กองทัพผีของอิหร่านในส่วนต่อไปครับ อิหร่านให้บทเรียนที่เจ็บแสบอีกบทหนึ่งครับว่า ในยุคของดาวเทียมและโดรน ทุกอย่างที่มองเห็นได้ชัด คือเป้าหมายที่ถูกทำลายได้ง่ายที่สุด ฐานทัพที่ตั้งอยู่ที่เดิมมานานหลายสิบปี คลังแสงที่กองรวมกันเป็นจุดเดียว หรือลานบินที่มีเส้นตรงสวยงาม ทั้งหมดนี้คือแผนที่สำเร็จรูปที่ศัตรูไม่ต้องเสียเวลาค้นหาเลยครับ อิหร่านรอดมาได้ เพราะเขาเปลี่ยนการกระจายความเสี่ยงให้กลายเป็นวัฒนธรรม เขาไม่ได้ซ่อนอาวุธเพียงเพื่อรักษาความลับ แต่เขาซ่อนเพื่อให้รอดจากการโจมตีที่วัดผลด้วยความเร็ว บทเรียนนี้เตือนไทยว่า เราไม่จำเป็นต้องขุดอุโมงค์ทั้งประเทศเหมือนเขาครับ แต่เราต้องใช้จุดแข็งของภูมิประเทศเราให้เป็นประโยชน์ ประเทศไทยมีความซับซ้อนของป่า เขา และทางแยกมากมาย ยุทธศาสตร์ใหม่คือการกระจายคลัง กระจายจุดซ่อม และสร้างหน่วยเคลื่อนที่ที่ย้ายได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง การใช้การพรางตัว การใช้เป้าลวง และการมีแผนสำรองหลายชั้น คือหัวใจสำคัญครับ เป้าหมายไม่ใช่การทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเราเลย แต่อยู่ที่การทำให้ศัตรูเดาไม่ออกว่า จุดไหนคือจุดที่ถ้าเขาทำลายแล้ว กองทัพไทยจะหยุดหายใจ หากเราสามารถทำให้อาวุธและการสนับสนุนของเรา กลายเป็นภูตผีที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ ศัตรูจะเข้าสู่ภาวะที่ตัดสินใจยากที่สุด เพราะต้นทุนในการทำลายจุดเล็กจุดน้อยเหล่านั้น จะสูงกว่าความเสียหายที่เขาจะได้รับมหาศาลครับ แต่การจะปกป้องตนเองได้อย่างสมบูรณ์นั้น เราไม่ได้ต้องการแค่กำลังทหารครับ แต่เราต้องการความฉลาดในการวางตัวบนเวทีโลกด้วย ซึ่งเราจะไปดูยุทธศาสตร์การทูตที่อิหร่านฝากไว้ให้ไทยในส่วนต่อไปครับ อิหร่านสอนบทเรียนที่หลายประเทศไม่กล้าพูดตรงๆครับว่า ในวันที่วิกฤตมาถึงจริง ๆ พันธมิตรบนกระดาษอาจจะเบากว่าลม สนธิสัญญาที่เคยดูแข็งแกร่ง อาจเปลี่ยนเป็นความเงียบสงัด หากผลประโยชน์ของเขากับเราไม่ตรงกันในวินาทีนั้น เพราะฉะนั้น อิหร่านจึงไม่เคยฝากชีวิตไว้กับมิตรเพียงแบบเดียวครับ เขาเลือกที่จะสร้างเครือข่ายที่ซ้อนกันหลายชั้น ทั้งความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ช่องทางเทคโนโลยี และความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องประกาศต่อสาธารณะ เป้าหมายไม่ใช่เพื่อยั่วยุโลก แต่เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครกล้าตัดเขาออกจนหมดลมหายใจ คำเตือนที่ส่งมาถึงไทยคือ อย่าเลือกข้างแบบสุดโต่งจนกลายเป็นหมากในเกมของใคร ประเทศไทยมีจุดแข็งที่สำคัญมาก คือตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ในอาเซียน และการเป็นศูนย์กลางการค้า การขนส่ง และห่วงโซ่การผลิตของภูมิภาค หากเราบริหารจัดการให้ดี และทำให้โลกยังต้องพึ่งพาไทย การกดดันเราจะมีต้นทุนที่สูงเกินกว่าที่ใครจะกล้าจ่ายครับ สิ่งที่เราต้องทำคือ สร้างความร่วมมือที่หลากหลายและใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่การเซ็นเอกสาร เราต้องมีการซ่อมบำรุงร่วมกัน การถ่ายทอดความรู้อย่างจริงจัง เพื่อให้เรามีทางเลือกมากกว่าหนึ่งเสมอ ในโลกที่กติกาเปลี่ยนทุกปี อำนาจต่อรองที่ดีที่สุด คือการทำตัวเราเองให้กลายเป็นความจำเป็น ไม่ใช่เป้าหมายครับ และเมื่อเรามีทั้งอาวุธที่ซ่อมเองได้ และมีที่ยืนที่มั่นคงบนเวทีโลก ก้าวสุดท้ายคือการสรุปบทเรียนทั้งหมดเพื่ออนาคต สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งเราจะไปดูกันในส่วนสุดท้ายครับ